สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ Carano Chess นะเพื่อนๆ โอเค ก็ สำหรับคอมโบวันนี้นะครับ ผมจะเล่นเป็น Norman Battlemage นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Battlemage Demigod แบบเต็มรูปแบบเลยเนาะ ก็มันจะเป็นคอมโบสายเวทนะครับ แต่ว่าทีนี้ ข้อจำกัดของคอมโบนี้ก็คือ มันต้องได้ไอเทมพลังงานนะครับ แต่ถ้าได้ไอเทมพลังงานมาบอกเลยว่าคอมโบนี้ god มาก คือแบบเรียกว่าโหดเลยแหละ จะเป็นพวก mage ล้วนๆเลยนะครับ mage ที่ปล่อย skill รัวๆเลยแหละ เนี่ยเหมือนตอนนี้ยังไม่มานะ ก็แนะนำว่าอาจจะทำตัวใดตัวหนึ่งตัวแท้งสักตัวหนึ่งยืนไว้ก่อนนะครับนี่ซื้อไว้ก่อน อ่านี่ไงมาแล้วหนึ่งตัวก็ ช้างขายทิ้งก็ได้ ตัวนี้ damage แรงนะ หยิบลงมาไว้ก่อนนะครับ เพื่อนเดียซี่นี่ ตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะ บัตรบัตรเพิ่มดาวนะครับ ก็ถือว่าเราโชคดีแหละที่ได้เป็นไฮยาเตะสองดาวนะครับ มันสามารถทำ damage ต้นเกมได้เยอะมากๆนะครับ ก็คืออย่างน้อยถ้าต้นถ้าต้นเกมเก็บเก็บชัยชนะได้มันจะได้เปรียบนะครับ อันนี้ skill ก็ยังอยู่ที่หนึ่งหนึ่งพันนะเพื่อน ดี อาร์ ซี ถ้ามันใช้ skill ได้เนาะ นี่เห็นปะมันยังไม่มาก็ อาจจะเก็บกิลเดอร์อีกตัวหนึ่งก็ได้เพื่อนกิลเดอร์อีกนิดทำเป็นเผ่าของ อ่าอันนี้ไงมีฟลอเรนติโนมา
I am heaven's will.
ตัวนี้ขายทิ้งก็ได้อะ อันนี้ทำทำแบบนี้ก็ได้เพื่อน ตัวนี้ขายทิ้งไปโอเคก็ดองที่ยี่สิบนะครับ ฮายาเตะมันไม่ได้อยู่ในในแผนผมทำไว้แค่สองดาวพอนะครับ อาจจะหายอนอีกอีกตัวนึงก็ได้มามามาช่วยแบกต้นเกมนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยได้ทั้งดาวได้ทั้งเงินนะครับได้ทั้งงานไม่เสียพลังชีวิตด้วยก็คือว่าแบบนี้ถือว่าคุ้มนะครับ ต้นเกมถ้าทำลอเรียวได้สามดาวนี่จะได้จะได้เปรียบแหละรีบรีบขึ้นสองดาวนะ สุ่มแนะนำว่าสุ่มแค่รอบเดียวพอนะครับ ชึบ ไม่มาอ่ะไม่เป็นไรเอาตัวนี้ไปก่อนสามดาว เออสองดาวนะครับคิวเดอร์ตัวหนึ่ง ไอ้ฟลอเรนติโนมันไม่ยังไม่ได้อยู่ในในแผนผมก็เอาเท่านี้เอาตามนี้ก่อนนะครับ น่าจะน่าจะชนะได้หรอกรอบนี้เพราะว่าเขามีแค่แค่สามตัวผมมีสี่ตัวนะครับ โอเคเห็นปะ ก็คือเน้นเน้นชนะไปก่อนนะครับต้นเกมลงไปเท่าไหร่ก็ได้แต่จริงๆมันก็อยู่ที่ดวงแหละพอดีผมโชคดีที่ได้เป็นไฮยาเตะสองดาวนะครับก็จะเล่นง่ายหน่อย
I am heaven's will.
แต่ประเด็นคือตัวละครผมไม่มานี่สิ อันนี้จะเป็นคอมโบเวทเวทแบบเต็มตัวเลยเนาะต้องหาไอเทมพลังงานนะครับ จุดเด่นของคอมโบนี้จะอยู่ที่อ่าอิลูเมียนะครับ ที่ใช้ skill แบบคอมโบรัวๆแหละเพราะว่า battlemage มันจะเป็นคอมโบที่เวลาอ่าเขาเรียกว่าไงเห็นปะฟื้นเวลาปล่อย skill ปั๊บมันจะฟื้นฟูพลังงานรัวๆนะครับ demigod ก็คือให้อ่าเขาเรียกว่าให้พลังงานมาต้นเกมนั่นแหละ นี่เห็นปะยังไม่มาก็กดสุ่มหนึ่งรอบ ปึ๊บ อ่ามีตัวนี้มาหนึ่งตัว โอเค อาจจะเอาเป็นตัวนี้ลงก็ได้เพื่อน นี่ลงแบบนี้ นี่นะเห็นปะมันจะทำให้ทั้งทั้งทีมเราเนะมี ผมว่าผมเพิ่มดาวให้ตัวนี้เลยก็ได้อะ มันเป็นฮีโร่สาม สามเหรียญนะครับ คุ้มอยู่หรอก เพื่อเพื่อนี่เอาเอายืนชนได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเลือดเลือดมันเยอะมากนะครับนี่เยอะกว่ากิลเดอร์อีก ถ้ายังไม่มีตัวไหนที่มีทีมฝั่งตรงข้ามยังยังไม่มีใครมีไอเทมสลับตำแหน่งก็ อ่าเอาเอา carry ยืนชิดมุมไว้ก่อนนะครับ โอเคเห็นปะก็ชนะรัวๆนะครับเพื่อน ถ้าตัวเรามาดีเราก็ได้เปรียบนะ เอาเป็นเคียวแล้วกัน ตัวนี้ขายทิ้งเลยก็ได้อะเราดองเงินนะครับ เร่ง speed ขึ้นไปเลยเนาะก็คือรอเลี้ยวถ้าไม่ได้สามดาวก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปหาตัวอื่นดีกว่า รีบรีบขึ้นเลเวลนะครับ แต่ว่ารอบนี้ไม่ไม่มีก็กดหาใหม่ เออรอเลี้ยวไม่มาวะเฮ้ย เอาเป็น นาคอสนี่ไงนี่ไง เราได้ mage ได้เป็น saint ป่วนนะครับ อย่างน้อยเขาจะมีโอกาสติดมึนนั่นเอง แต่สิ่งที่อยากได้ตอนนี้คือไอเทมพลังงานนะครับจำเป็นมากๆ อุ้ยแพ้หรือเปล่าวะเนี่ยรอบรอบนี้ โอ้โหว่าแล้วไงแพ้นะครับเขา skill ออกพอดีไงแล้วตัวเรามันยืนติดกันนะครับ เดี๋ยวนะอีกนิดไม่ได้ใช้ ไม่ต้องอัพก็ได้ นี่ battlemage มา เอาแบบนี้ก็ได้เพื่อน ยังไงก็อยู่ใน battlemage อยู่แล้วนะครับ ได้เลือดเยอะกว่าเนาะเอออยู่ใน saint ด้วย เลือดเยอะกว่า แต่ผมแนะนำว่าเอาเป็นไอรีลงไปก่อนดีกว่า
The art of the shadows.
นี่ เอาเป็นเผ่าของนินจาเอามาไว้เจาะก่อนนะครับ โหแรดสามดาว อ่ะโอเค โอ้โหไม่ตายนึกว่าจะตายตอนแรก โอ้โหฟอเรนติโนฟอเรนติโน รอบนี้น่าจะแพ้เพื่อน เขาเป็นเผ่าสะท้อนนะครับ เอเอมิลี่มีเกาะกันเวทนะครับ ก็เลยถึกหน่อย อ่ามียอนมา เก็บยอนไว้เลยนะ ขึ้นยอนเลยก็ได้ครับ ขึ้นยอน ไม่มีใช่ปะไม่มีตัวมานะครับ battlemage อีกสามตัวที่เหลือมัน โอ้โห นี่ไงแรดทำไมผมไม่ได้แรด น่าจะแพ้อีกรอบนึงเพื่อนรอบรอบนี้ เอมิลี่สามดาวนะ มีใครได้แรดบ้างวันนี้ ผมไม่เจอแรดเลย ไม่มี ต้องสุ่มสักสองรอบแล้วกันเผื่อเจอตัวนี้ด้วย อ่ะ สุ่มสองรอบแล้วกันฮึบไม่มาด้วย แบบนี้เริ่มจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วครับ ตัวต้นเกมอย่างแรดไม่เจอนะครับ มันหายไปไหน อ๋อ นี่ไง แรดเหลือสิบหกตัวเอง เพราะเขาได้สาม สามดาวไปนะครับ นี่สามดาวไหมวะ หายไปตั้งเก้าตัวนะครับ ไอเทมไม่ค่อย work เท่าไหร่เพื่อนรอบนี้ ไอเทมไม่ค่อย work เท่าไหร่ อ๋อ ตัวนี้ออกไป ตัวนี้เข้ามา ตัวนี้
Mercy's only for the deserving.
ก็ตอนนี้จะให้เป็นยอนแบกไปก่อนนะครับ อ่ะ เป็น Saint สี่ไปก่อนเนาะ โอ้โหยอนไปแล้วฝั่งนู้น นี่อันนี้คือความน่าน่ากลัวของนอร์แมนนะครับ ต้นเกมแบบนี้เห็นปะ เราก็จะโดนแบบนี้แหละ คือแบบเข้ามาสุดจริงๆครับรอบนี้ไม่น่าไม่น่าจะไหวนะครับ ทั้งแรดทั้งฟลอเรนติโนทั้งเอมิลี่สามตัวนี้นี่ สุดมาก วางยังไงดีวะเนี่ย ถึงจะไม่โดน
The universe unfolds around me.
นี่นะ พอมันใช้ skill ได้มันจะได้รับ buff ป้องกันความเสียหายนะครับ
The universe unfolds around me.
ต้องดูก่อนนะครับว่าจะได้เปลี่ยนคอมโบหรือเปล่า จริงๆแล้วต้องการแค่สอง สองตัวพอนะ ทำเราทำสองดาวเพียงพอนะครับ ตอนนี้ได้ได้มาห้าแล้ว ขาดลิเลน่าอีกแค่ตัวเดียว
I am heaven's will. I am heaven's will.
ฟลอเรนติโน อ่ะ ลงเป็น battlemage สี่นะครับทีนี้ ก็
The universe
ต้องใช้เทลด้วยมั้งนี่ ถ้าถ้าได้เทลสองดาวก็เปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนกับยอนนะครับ ดันเลเวลขึ้นไปเลยก็ได้เพื่อน ตอนนี้ขาดขาดแค่อ่า เซฟฟิล่านะครับ เจอคนนี้อีกแล้วเพื่อน มันสลับตำแหน่งเราไปอีกแล้ว นั่นไงโดน ดีนะ ติดมึน ติดมึน โอ้โห ยังจะมัวยังจะ skill กลับใส่ผมได้อีกนะครับ แต่ว่า เขาไม่มีตัว damage จัดๆนะครับตอนนี้ แต่มันมันจะเป็นตัวแทงที่ทำ damage สะท้อนกลับมานะ เห็นปะเห็นปะ ฟลอเรนติโนหายไปตัวเดียวก็เขาก็เจ็บหนักพอพอพอสมควร ออกเสมอนะครับรอบนี้ โดนเสียไปเท่ากันนะ แต่อย่างน้อยก็ไม่แพ้คนเดียว อีกนิดไม่ได้อยู่ในแผนนะเพื่อน มันถามว่ามันติดมึนก็ติดมึนดีอยู่นะ ผมเอายอนเอาเทลนัสลงดีกว่า
I will destiny to the end.
เอาเป็นเทลนัสคลิกซี่ดีกว่าไหม ไหนๆก็กิลเดอร์ยืมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เอาเป็นสร้าง ซี ซี ไปเลย นี่แหละพอมันใช้ skill ได้นะครับ คือแบบ มันจะรีพลังงานรัวๆนะครับ ตัวนี้ มาละอีกตัวหนึ่ง Demigod มาเนาะ ถ้าถ้าเอาเทลออกมันก็จะเสียตัวนี้ไง แต่ว่าเอาอิลูเมียลงอย่างน้อยเดี๋ยวขอ item พลังงานอีกสักชิ้นหนึ่งก่อนแล้วกัน ตอนนี้ขาดแค่ลิเลน่านะครับ รอบรอบหน้าขึ้นเลเวลแปดอ่ะ เราก็เอาลงไปก่อนจะได้ไม่ต้องเอาออกนะครับ อาจจะมีโอกาสติดหนึ่งในในสี่นะครับ ต้องมารอลุ้นกับคนที่เป็นนอร์แมนหกนี่แหละ แต่จริงๆคนที่ที่เป็นนอร์แมนหกเขาต้องมีอ่าตัวทำ damage กว้างๆเหมือนอ่า อ่าอะไรนะฟอร์เรนอะไรนะเปต้าหรือไม่ก็คาเฟนี่นะครับ ถึงจะเหมาะ โห item มาทางนี้
Power and glory shall be mine.
ผมไม่ผมไม่ขึ้นแล้วกันนะ คลิกซี่ข้ามเลย ขึ้นไปเทลสองดาวแล้วกัน นี่ขอให้ตัวนี้มัน ตอนนี้คือต้องหา item ให้อิลูเมียก่อนนะครับ อีกอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็เป็นเซตของ Battlemage หกนี่จะโหดเลย ตอนนี้ก็คือใช้ตามนี้ไปก่อนนะครับ ยังพอไหวอยู่นะ คนนี้น่าจะหลุดนะตอนนี้หมดแต้มหมดนะสิบหกแต้มเองนะครับ
Master the art of the shadow.
และจริงๆหนึ่งดาวกับสองดาวแทบไม่ต่างนะครับ เอามาไว้เฉยๆ เอ่อ เคียวเหรอ มีตัดเลือดแล้วนะ เอาเอาเพิ่มเวทความแรงก็ได้ครับ ยังไงมันยังไงมันก็เป็นเวทมนต์อยู่แล้วนะครับ เออผมลืมมาชิ้นนี้มาให้จินนาดีกว่า จินนายืนแทงด้านหน้า เอาตัดเลือดสองชิ้นก็ได้ครับ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ได้แรงอยู่เท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ให้ยอนกับ ตัวนี้ช่วยกันตัดเลือดนะครับ
You seek my power.
ดีนะอ่าคาเฟ่เขาไม่มีไอเทมพลังงานนะเพื่อนแล้วแล้วเขาโดนโดนใบด้วยเห็นปะก็เลย สบายแล้วรอบนี้ เดี๋ยวหาไอเทมพลังงานให้อิลูเมียอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ มีตัดเลือดแล้วไอเทมพลังงานมีแล้ว ล้อเลี้ยวมีโอกาสสามดาวไหมครับรอบนี้ จุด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 ไม่ไม่ โวคาด เอ่อโวคาดเก็บไว้ก่อนแต่ยังไม่ใช้ ตอนนี้ขาดลิเลน่านะครับ โวคาดเอามาไว้ในสต็อกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยใช้ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ละฟลอเรนติโนขายทิ้งไปได้เลย จริงๆทูเลนเอาเอาสองดาวก็เพียงพอนะ แต่ว่าเก็บเก็บไว้ก่อนเผื่อผมเอาไว้ขายแหละ ตอนนี้จะเร่ง speed ขึ้นเลเวลเก้านะครับ แล้วก็หาเซฟิล่ากับกับลิเลน่านะ เจอคนนี้ละ อย่างไรนี่ผมมี stun นะครับ นี่ต้องระวังฟลอเรนติโนเพื่อน โอ้โห ติดมึนไป ติดมึนไป โอเคเรียบร้อย ไหวปะเนี่ย โดนสะท้อนกลับแล้วเพื่อน เทลนาร์ผม เจ็บเองนะครับรอบนี้ ผมน่าจะแพ้นะครับนี่ มีกันเวทด้วยไง เสมอแต่ผมเจ็บกว่านะครับ
The universe unfolds around me. I am heaven's
สุ่มอีกสักรอบแล้วกันเผื่อเจอ ไม่เจอ ไม่เป็นไร ดันขึ้นไปก่อนนะครับ มันจะเป็นอ่าจินนากับ กับทูเลนนะครับ ที่เป็นสองตัวที่เป็นตัวแทงนะครับสองตัวนี้ ผมเอาอ่าลิเลนอ่าไม่ใช่ ผมเอาเทโอนาร์กับ คลิกซี่มามาสร้างซีซีต้นเกมนะครับ เราจะได้แบบ อย่างน้อยมันตัดตัดกำลังคู่ต่อสู้ได้เยอะพอสมควรนะครับ เขาจะได้ไม่วิ่งเข้ามาใกล้เรานะ ไม่เจอด้วยไม่เป็นไรขึ้นเลเวลไปก่อน ชิ รอเรียกอีกแค่ตัวเดียวเพื่อน ถ้าได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ จะเน้นขึ้นเลเวล อ่า เลเวลเก้าไปก่อน ถ้ายังไม่เจอตัวก็จะหยิบเอาโวขาดลงนะ ผมจะมาเป็นตัวยื้อนะครับ โวขาด ต่อรอบนี้ขอไอเทมพลังงานอีกสักชิ้นหนึ่งนะเพื่อน น่าจะ work เลย สมุดเขียวก็ดีอ่ะ พวกไอเทมพลังงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ทำมันก็ได้ให้อิลูเมียใช้ skill ได้เร็วที่สุดนะ ต้นเกมอะ แต่ว่าจินนา มันจะมีข้อดีเวลามันใช้ skill นะเพื่อนเนี่ยบ้านเนี่ยมันจะได้รับ buff effect เนาะ เดี๋ยวป้องกันความเสียหายห้าวินาทีนะครับ อันนี้คือทีเด็ดของจินนาเลยแหละ ไม่เจอ จริงๆมันดีอยู่นะ แต่ว่ามันยังหนึ่งดาวอยู่ไง เอาเสียงให้จิ เอาให้ยอนดีกว่า ให้มันถึกๆนะ อ่ะ เอา เดี๋ยว ผมยังไม่เอาให้จิ เอา ยังเอาไม่เอา เอาให้อิลูเมียแล้วกัน เอาให้ตัวนี้แทงไปก่อนเนาะ เดี๋ยวรอโวขาดลงรอบหน้าดีกว่า เห็นปะ เวลามันจะตายปั๊บ มัน มันก็มีเกาะซับขึ้นมานะครับ โอ้โห โดน skill แต่ดีนะ เขา เขาไม่ใช่เผ่าที่แบบเป็นสะท้อนนะครับ ยอนผมเลยไม่ตาย นี่มัน มันมีทอยช่วย ช่วยพอดีไง เมื่อสักครู่นี้ก็เลยรอดนะครับ เผื่อได้ตายเกิด โอเค คุ้มค่าครับ ได้ตายเกิด หนึ่งชิ้น รอบหน้าให้โบขาดนะครับลง เพราะมีเคียวด้วยไง มีเคียว มีทอย เอาไว้ฝั่งนี้ก็ได้ เอาไว้ด้านหลังก็ได้ครับ จริงๆไว้ฝั่งนี้ดีกว่า รอ เผื่อเขามีไอเทมสลับตำแหน่งนะครับ โอ้ ได้ครบเลยรอบนี้
I won't bite.
ล็อกไว้รอบหน้าแล้วกัน เผื่อ เนี่ยยังไงมีโวขาดก็น่า น่า น่าจะรอดนะเพื่อนเนี่ยปะ ฟลอเรนติโนถึงจะสามดาว แต่ว่ายังไงผมก็ว่ามันแพ้ แพ้ตัวอยู่ดีนะครับ นี่ผมล็อกไว้เนาะ กดเอาไว้กด turn หน้านะครับโว
Magic pervades everything. Water. This is Go on. Um, I will mercy's only for the deserving.
นี่เรียบร้อยเพื่อน อันนี้คือเต็มรูปแบบนะครับ เต็มรูปแบบ ลิเลียน่า
Don't worry, I won't bite.
จินนาสองดาวแล้ว โอเค อ่ะโอเค เดี๋ยวลองลองดูแล้วกันรอบนี้ ก็ลืมย้ายไอเทมมาให้อิลูเมียเนาะ แต่มันแต่รอบนี้มันไม่แรงนะ ผมให้จินานั่นแหละไว้ไว้ไว้แทงก็ได้ครับนี่ นี่มีโบขาดมีเทลนี่สสบายครับรอบนี้ยังไงก็ยืนไหวครับ ตามจริงอ่ะเขาจะให้เป็นอ่าอะไรนะ เป็นอิลูเมียเบิ้ลเบิ้ลสองสามรอบต่อกันนะครับ แต่มันยังเป็นหนึ่งดาวยังไงก็เลยแบบยังไม่เอามาใส่เฉยๆนี่มันมีไอเทมพร้อมมันนั่นนี่มีโอฟมี นี่มีชิ้นนี้แล้วก็มีตัดเลือดเนาะสามชิ้นพร้อมพอดี อ่ะจริงๆอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน อิลูเมีย มันมันต้องเป็นไอเทมพลังงานที่แบบแต่อย่างน้อยมันมันมีตัดเลือดรัวๆเห็นป่ะเพื่อนมันมันจะใช้ skill แบบสองรอบต่อเนื่องกันได้เนาะ ถึงจะไม่แรงนะแต่ว่าสร้าง ซี ซี ได้โอเคก็ถือว่าดีดีขึ้นอีกนิดนึงนะถ้าจับเทียบแบบไม่ได้เอาให้อิลูเมียเนาะ อย่างน้อยมันจะตัดเลือดโดนทุกตัวไง แต่ถ้าได้ได้สมุดเขียวหรือได้เป็นอะไรไอเทมพลังงานต้นเกมอาจจะ work กว่านี้นะครับ
The universe unfolds around me.
ดองสักสิบเหรียญก็ได้เพื่อน โอ้โหเทลมาจะได้สอง ผมว่าไม่ต้องเล่นหรอกเทล <laughs> หาอิลูเมียดีกว่า เนี่ยได้ละโอเคคุ้มแล้วตอนนี้ อ่ะเผื่อได้ไอเทมพลังงานชิ้นหนึ่งจากรอบนี้นะครับ ลิเลน่าเนี่ยข้อดีคือต้นเกมมาปั๊บมันจะตึงศัตรูหนึ่งตัวนะครับด้วย buff ของนายเทลเห็นปะ ตึงศัตรูไว้หนึ่งตัวทำให้เขาขยับไม่ได้แล้วก็คือเขาตัดตัดศัตรูออกออกไปแน่นอนนะครับหนึ่งตัวนะครับ เพื่อเพื่อเพื่ออาจจะจบรอบนี้ได้เลยนะครับจบ turn นี้แหละดูแล้ว
You seek my power.
อิลูเมีย
Aim. Fire. I'm crazy, like a fox.
ไม่เจอครับ
Water.
โอ้เงินไม่พอ เวรกรรม
I will power and glory shall
เอาลงไปเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีเงินครับไม่มีเงิน อิลูเมียโดนด้วยโอ้โหเวรกรรม อะไรจะซวยขนาดนั้นเพื่อน ยอนก็ยังได้ใช้จริงๆเอา นี่รอบรอบต่อไปเอาเป็นตัวตัวนี้ลงนะคลิกคลิกซี่นะครับลง น่าจะเหลืออีกรอบนึงหรือเปล่าหรือไม่ก็จบเลยยี่สิบสี่แต้มนะครับ อาจจะจบเลยนะเพราะว่าผมมีทั้งโบขาดทั้งสามดาวทั้งอะไร อ่าจบพอดีโดนไปยี่สิบแปดแต้มนะครับโอเคครับก็จบแล้วนะครับวันนี้เป็นคอมโบที่เรียกได้ว่า โหดคอมโบหนึ่งนะครับใส่ใช้แต่แรงได้ดีนะครับก็จะเป็น Battlemage Demigod นะครับแล้วก็มี Saint ผสมนิดหน่อยนะครับเอาไปมึนต้นเกมนะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ มีคอมโบอะไรดีๆหรือมี trick อะไรดีๆสามารถแนะนำมาเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคอมโบอะไรวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย